นะครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะมาลงคลิปสอนอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับในเรื่องของการทำการ์ตูนแอนิเมชันแบบ สองดี นะครับโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นตัว CrazyTalk นะครับหน้าตาตัวโปรแกรมนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะเป็นรูปปากนะครับอ่ะนะครับโปรแกรม CrazyTalk นะครับมันจะใช้งานใกล้เคียงกับโปรแกรม Flash นะครับอ่ะทีนี้ถ้าใครอยากเรียนโปรแกรม Flash นะครับเดี๋ยวผมจะสอนใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี ในเรื่องของตัว อี พี นี้นะครับในเรื่องของ CrazyTalk นะครับก็จะเยอะหน่อยนะครับก็ให้ติดตามกันดูนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ไปทำการ ติดตั้งตัวโปรแกรมก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ตามหน้าจอนะครับ ทีนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันครับวิธีการใช้ตัว CrazyTalk แบบ ย่อๆนะครับใน สิบ นาทีนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะแนะนำในเรื่องของตัวการใช้งานตรงนี้คือ new นะครับ open แล้วก็ save งานตัวใช้งานของไฟล์จะมีเท่านี้นะครับส่วนในเรื่องของตัว action นะครับเราก็จะมาใช้ในเรื่องของ การขยับท่าทางนะครับ animation ภาพพื้นหลังแล้วก็การ export ไฟล์เมนูฝั่งนี้นะครับก็ในในเรื่องของตัวร่างกายนะครับแล้วก็ตัวหน้าตาส่วนไทม์ไลน์ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการ play งานต่างๆพวก template นะครับพวก layer ก็อยู่อย่างนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราจะใช้รูปนะครับก็ให้ทำการ ตัดแต่งให้เรียบร้อยนะครับถ้าต้องการไม่มีพื้นหลังนะครับมันก็นำภาพเป็นไฟล์ GIF เข้ามาใช้ได้นะครับผมมีภาพแล้วนะครับผมก็จะเอาภาพมาใส่ นะครับอย่างเช่นผมเอารถแห่นะครับลากมาเลย นะครับ แล้วก็เลือกเป็น background นะครับเป็นฉากหลัง อ่ะทีนี้นะครับผมจะตัดตัวคนเข้ามาใส่นะครับผมจะเอาแต่บริเวณหน้านะครับแต่ว่าส่วนร่างกายผมจะเอาเป็น body ฝั่งนี้นะครับที่เป็นตัวการ์ตูนนะครับเราก็กดที่ตัวหน้านี้เลยนะครับถ้ามีกล้องนะครับเราก็ถ่ายรูปใช้กล้องถ่ายนะครับแต่ทีนี้ผมใช้เป็นรูปภาพ นะครับที่มีมาแล้วนะครับก็ดับเบิลคลิกขึ้นมา ทีนี้ เราก็ crop เอาเฉพาะบริเวณใบหน้านะครับมาแบบนี้ นะครับแล้วก็กด next ไป มันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาเราขยายครับมันจะให้เราใส่ ในเรื่องของตาขวาตาซ้ายนะครับมุมปากขวามุมปากซ้ายนะครับพอเลือกเลือกตำแหน่งเสร็จกด next ครับพอกด next นะครับเดี๋ยวเรารอแป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับในเรื่องของเข้าโครงหน้านะครับถ้าต้องการละเอียดก็กดตัวขอบตาตรงนี้ตัวที่สามนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเวลาเรายื่นนะครับถ้ามีซ้ายกับขวานะครับมันจะยื่นขึ้นพร้อมกันนะครับถ้าเราไม่ต้องการยื่นพร้อมกันเราก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกออกนะครับอย่างเช่นผมต้องการใบหูแคบเข้าของแต่ละโซนนะครับ ขอบหน้าแบบนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ อ่าสิ่งที่เราไม่ต้องการก็คือขอบสีพวกนี้นะครับ แล้วก็กดที่ยางลบตรงนี้นะครับ เอา background edit ออกเลยนะครับ รอ process แป๊บหนึ่งนะครับ ขยายนะครับ อ่ะแล้วเราก็ลบออกนะครับ หัวสีหัวยางลบเราเลือกได้นะครับ ขนาดไซส์ อันนี้ผมจะตัดแบบคร่าวๆให้ดูก่อน พอเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดโอเคไป จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา แววตาใส่ได้นะครับ รูปปากใส่ได้ อ่ะทีนี้พอเราได้สิ่งที่ต้องการเสร็จเรากดโอเคครับ อ่ะทีนี้มันจะถามในเรื่องของเราต้องการส่วน body ไหมนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ต้องการนะครับ ผมกด no ไปก่อน อ่ะจะขึ้นหน้าหน้าหน้าตัวคนขึ้นมานะครับ แต่ทีนี้ผมต้องการ body อ่าที่ผมต้องการเลือกของตัวฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวที่เป็นเหมือนกับรูปคนยืนฝั่งนี้นะครับ กด next ไป กดเข้าไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีส่วนโซนต่างๆนะครับ พวก action hide นะครับ พวกหัวนะครับ พวก head นะครับ แล้วก็ body ผมต้องการ body ฝั่งนี้นะครับ ผมก็กด body นะครับ อ่าผมต้องการตัวคนนี้มาต่อนะครับ ผมก็ลากเข้ามาใส่เลยอ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วเขาก็กด back ขึ้นไปนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นหน้าจอนี้แล้วก็กด yes ไปอ่ะเราได้ตัวคนมาละนะครับ จะขยายหรือย่อขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับอ่าผมต้องการเท่านี้นะครับอ่าในเรื่องของเฟรมนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราสามารถย่ออ่าให้กระชับสิ่งที่เราต้องการได้นะครับอ่าเฟรมตรงนี้ผมต้องการแค่ประมาณสัก สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย เฟรมนะครับ กดโอเคไป ระยะของเฟรมจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ไม่เกิน สี่ร้อย นะครับในหนึ่งในหนึ่งเฟรมนี้อ่าทีนี้ในเรื่องของอ่า action นะครับอ่าแล้วก็ไปเลือกได้นะครับท่าทางนะครับหรือแอนิเมชันนะครับการเคลื่อนไหวนะครับทีนี้มาดูถ้าการเคลื่อนไหวมันก็จะมีแบบสำเร็จรูปก็มาแล้วนะครับ หรือเราจะใช้อีกแบบหนึ่งก็คือกำหนดเองนะครับ แต่ทีนี้ผมกำหนดแบบเลือกที่มันมีมาให้แล้ว ก็เราก็คลิกลากเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะวิ่งเห็นไหมครับแล้วมันก็จะวิ่งมาอีกนะครับพอดีเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราต้องการท่าเต้นเสร็จนะครับ เราต้องการใส่เพลงนะครับ เราก็ใส่ได้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าเราใส่ช่วงนี้เพลงมันจะวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราถอยคืนกลับมาก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำการ add sound เข้ามานะครับ ซาวที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเพลงเรามาใส่นะครับปึ๊บ อ่าโอเคนะครับ ทดสอบมันก็จะวิ่งตามเพลงนะครับ เป็นท่าเต้นตามปกติอ่านะครับ ทีนี้เราหยุดนะครับอ่าทีนี้ถ้าเราต้องการเซฟโปรเจกต์นะครับเราก็กดเซฟตามปกตินะครับแล้วก็เซฟตั้งชื่อไปแต่เก็บไว้ไหนก็ เราก็เก็บไว้ตามที่เราต้องการนะครับ ผมตั้งชื่อโปรเจกต์ว่า ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เซฟ อ่ะพอเซฟเสร็จ ถ้าจะต้องการเปิดงานเก่าก็ไปกดที่ Open นะครับทำทำอะไรเสร็จก็เซฟเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการ Export นะครับ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้ นะครับอ่ะ ทีนี้อ่ะมองเห็นไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับอ่าตรงนี้คือไฟล์นามสกุลวิดีโอเราต้องการแบบไหนเราเลือกนะครับ ทีนี้อ่าต่อมาในเรื่องของวิดีโอพวกอ่า rate ความช้าความเร็วขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกความ หน้าจอจะใหญ่หรือเล็กเราก็เลือกนะครับ สุดท้ายเราก็กด Export เลยนะครับ มันก็จะเลือกตำแหน่งที่เราจะเซฟตามปกติ นะครับ ในเรื่องของการทำ การ์ตูนแอนิเมชันแบบ สองดี โดยใช้โปรแกรม CrazyTalk ก็จบนะครับใน อี พี แรกนะครับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำละเอียดขึ้นนะครับ ถ้าต้องการรู้แบบเฟรมเฟรมหนึ่งเฟรมสอง layer หนึ่ง layer สองทำยังไงนะครับ ก็ให้ติดตามต่อไปนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook ถ้ามีปัญหาอะไรสงสัยนะครับ ก็ให้ คอมเมนต์ด้านล่าง นะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณนะครับ
Your soul.